อัปเดตใหม่ Free Fire เวอร์ชั่น สอง ตัวเต็มมาแล้ว การยิงลูกซองที่แบบสมจริง และท่าวิ่งที่สมจริงกว่าเดิม และปืนที่รุนแรงเหมือนกับของจริง สูตรยิงหัวยังใช้ได้หรือไม่ Free Fire Max เวอร์ชั่น สอง อวสานสูตรยิงหัว ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมคลิปกันเลยครับผม
ก่อนไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ และที่สำคัญคืออย่าลืมกดปุ่มติดตาม แล้วกดปุ่มกระดิ่งไว้ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆครับ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่โก้ SoCyber และเราก็อยู่กับ Garena Free Fire เวอร์ชั่น สอง นะฮะฟังไม่ผิดหรอกครับ Garena Free Fire เวอร์ชั่น สอง นะครับ ซึ่งแตกต่างกับเวอร์ชั่นแรกยังไงนะครับ ซึ่ง Free Fire นี้มีชื่อว่า Free Fire Max นะครับ ตอนนี้เล่นได้ปกติแล้วนะครับ ในเซิร์ฟหลักเนี่ยเซิร์ฟต่างๆเนี่ยสามารถที่จะเล่นได้ปกติหลายเซิร์ฟแล้วนะครับ ตอนนี้เปิดทดลองทดลองกันให้เล่นกันเรียบร้อยนะฮะ เหลือแต่เซิร์ฟไทยเรานี่แหละนะครับ หลายคนมีคำถามว่าบั๊กลากยิงหัว หรือว่ากระโดดยิงอะไรแบบนี้นะครับ มันจะอยู่หรือเปล่านะครับ ใน Free Fire เวอร์ชั่น สอง ที่ถูกปรับปรุงมาแล้วนะครับ ลูกนั่งยิงหรือว่าจะยังมีเขาเรียกว่า กระโดดยิงนะครับหรือว่าลากยิงหัวตัวจงตัวเจยังคงมีอยู่อีกไหม หรือว่าอวสานลากยิงหัวแล้วนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูคลิปกันเลยครับผม เอาละครับ หากใครต้องการที่จะให้พี่โก้สอนโหลด Free Fire Max นะครับผมก็สามารถที่จะกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ถ้าว่างๆหรือว่าคลิปหน้านะครับอ่าเดี๋ยวพี่โก้จะรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับผมอ่าว่าวิธีการดาวน์โหลดเข้าเล่นเนี่ยเข้าเล่นไงนะฮะ เอาละครับ เดี๋ยวเรามารีวิวกันก่อนดีกว่าว่า Free Fire Max มันมีอะไรบ้างนะฮะ นี่นี่โอ้โหเป็นไง สามารถที่จะหมุนซ้ายหมุนขวาได้นะครับผมอ่าและย่องมาเป็นไงนะฮะแตะที่ตัวละครเขาจะย่องแบบเหมือนจะสู้อ่ะประมาณนั้นนะครับผม <laughs> อ่าแล้วก็หันหลังนะครับ แค่หน้าล็อบบี้นะครับ ก็สามารถที่จะเล่นได้แล้วนะฮะอืมอย่างเฟี้ยวนะครับ โอเค และสิ่งที่แตกต่างสำหรับ Free Fire ธรรมดาและ Free Fire Max ฮะเสียงปืนนะครับ ซึ่งคลิปนี้เดี๋ยวพี่โก้จะไม่ใส่เพลงหรือเสียงเอฟเฟกต์เลยนะครับ จะให้เราฟังเสียงปืนและนี่ท่าทางของการซองควง ซองควงของแท้ เอ็ม พี ไฟว์ ของแท้นะ <laughs> ไม่เก๊แน่นอนนะครับดูดิ คือแบบเต็มพลังนะครับผม รถก็เสียงไม่เหมือนรถตัดหญ้าแน่นอนนะฮะ นี่ซองควงของแท้นะครับผม ยิงแล้วฟวงเลยนะครับผมโอ้อย่างเฟี้ยวนะฮะอ่า และนี่ก็คือท่าวิ่งนะครับ สมจริงมากนะครับ ไม่วิ่งแบบว่า <laughs> ตัวเอ็นไปข้างหน้าอย่างเดียวนะ <laughs> เหมือนลูกเป็ดอ่ะเออนะครับ อันนี้จะวิ่งดีกว่ามากนะครับผมโอ้โห สมจริงมากนะฮะและนะครับผมเรื่องของ snipe นี่ยิงแล้วเป็นไง เป็นรูเลยนะครับผมปืนไหนที่แบบทรงพลังก็เป็นรูเยอะนะครับผมอ่าปืนไหนก็แบบไม่ทรงพลังก็เป็นรูน้อยนะครับ scope อะไรสมจริงทุกอย่างเลยนะครับอ่าประมาณนี้เลยนะฮะ และนะครับผม เอ็ม พี สี่สิบ นี่เป็นไง เสียงรัวสุดยอดนะครับผมโอ้ อย่างดีเลยนะครับ บอกได้เลยว่าอย่างดีเลยนะครับผมอย่างดีเลยนะครับ โอ้อย่างเยี่ยมเลยนะครับ อ่าประมาณนี้เลยนะครับผม อ่าประมาณนี้เลยนะครับ อ่า เยี่ยมเลยนะครับ เยี่ยมเลยนะฮะ โอเค อ่าเราลองยิงเป็นตัวอักษร SoCyber ดูนะฮะว่ายิงได้หรือเปล่านะ <laughs> โอ้โห ยิงไม่ได้นะครับ และบอกได้เลยว่าสุดยอดเลยนะครับผม <laughs> สำหรับ Free Fire Max อ่ะเดี๋ยวเราลองมาเล่นในเกมจริงนะครับนี่ฮะปืนพกโอ้โห ยิงอย่างอลังการนะครับ และวิถีกระสุนสมจริงมาก จนหลายคนถามพี่โก้กันเข้ามาว่า เอาแล้วแบบนี้ลากหัวลุกนั่งยิง ไอ้จำพวกเนี้ยไอ้จำพวกแบบว่า เอาง่ายๆ คือที่หลายคนเรียกว่าเทคนิคนะครับผมอ่าพี่โก้ขอเรียกเทคนิคแล้วกันนะครับผมอ่าเทคนิคหรือบางคนเรียกว่าบั๊กนะฮะอ่ามันใช้ได้หรือเปล่านะครับอ่าถ้ามันจะสมจริงขนาดนั้นนะครับอ่าวิธีกระสุนนะครับ ดึงขึ้นหัวยังดึงได้อยู่นะครับอ่าแต่ว่าววิธีการดึงนะครับจะแตกต่างกัน เพราะว่ากระสุนมันไม่ได้ออกตรงเป๊ะทุกนัดนะครับผมอ่านะฮะไม่ได้ออกตรงเป๊ะทุกนัดนะครับ และก็ไม่มีการแบบว่าดีดเข้าวงเข้าหัวหรือว่าอะไรแบบนี้นะฮะอ่ากระสุนจะสายออกสมจริงมากเลยนะฮะก็ยิงระยะใกล้นะครับผมอ่าแต่ปกติเราจ่อหัวเนี่ยจะไม่โดนหัวมันล็อกตัวอะไรแบบนี้นะครับ ก็ไม่มีรายการนั้นนะครับอ่าเดี๋ยวว่าพี่โก้ลองไปยิงนี่ฮะดูว่าปืนพกยิงระยะนี้นะครับ จี สิบแปด ยังโดนหัวเนี่ยฮะอ่าเหมือนจะยิงระยะอะไรเนี่ยสมจริงหมดทุกอย่างนะครับผมโอ้โคตรดี ยิงระยะใกล้ดึงหัวง่ายๆเลยนะครับผมอ่านะครับก็คือถ้าเราเล็งที่หัวก็โดนที่หัวเลยนะครับอ่าระบบ auto lock เนี่ยจะทำได้ดีกว่านะครับและซองควงพอยิงปุ๊บเวลาสับเวลาอะไรแบบนี้ก็สมจริงหมดเลยนะครับอ่าเวลาวิ่งเห็นไหมแบกปืนประมาณนี้ครับ ตอนว่ายน้ำตอนว่ายน้ำยังไงครับอ่าเป็นไงน้ำก็สมจริงว่ายน้ำก็สมจริงนะครับ และยิงกันแรงมากนะครับหลบกระสุนก็ยากนะครับ เพราะว่าตัวเนี่ยเคลื่อนไหวช้านะครับ เหมือนจริงเลยนะครับ ไม่ใช่แบบว่าโอ้สับปืนวิ่งยิงไม่โดนแล้วไม่มีนะครับอ่าไม่มีครับรายการนี้คือถ้าโดนยิงนี่คือเจ็บเลยนะเจ็บเลยเนี่ยพี่โก้เหมือนจะแตกเลยนะฮะ อ่ายิงโป้งนี่ฮะยิงไกลมากนะครับและยิงไกลมากค่อนข้างสมจริงนะครับไม่ใช่แบบว่าเหมือนที่เคยเล่นมานะก็คือแบบสับมีดวิ่งยิงไม่โดนยิงโดนกระทะอะไรแบบ <laughs> ไม่มีนะครับรายการแบบนี้ลาก่อยเลยนะครับผมก็นะครับผมใครที่แบบว่าสูตรนะฮะโดดยิงอะไรแบบนี้นะครับ auto lock เนี่ยคือแบบทำได้ดีขึ้นมากกว่าแล้วเวลาเรายิงเนี่ยนะครับผมไม่ได้โดนทุกนัดด้วยไม่ได้แบบว่าล็อกตัวทุกนัดด้วยดูเป้าฮะอ่าประมาณนี้นะครับผมบางจังหวะเข้าหัวบางจังหวะไม่เข้าหัวนะฮะไม่ใช่ยิงนัดแรกแล้วเข้าหัวเลยนะครับผมประมาณนั้นนะครับอ่าอวสานสูตรยิงหัวเลยก็ว่าได้นะครับแต่พี่โก้ว่าจริงๆแล้วมันถูกต้องเลยนะครับอ่าเกมยิงไม่ควรที่จะแบบว่ามีสูตรในการยิงหัวนะนี่อาลูกโดดลงมาครับเรียบร้อยนะฮะ คือจริงๆเกมยิงอ่ะมันควรที่จะแบบว่าอ่าเป้าเนี่ยอิสระนะครับผมอ่าถ้าเราเล็งไปที่หัวก็ยิงโดนที่หัวไม่ใช่เล็งที่หัวแล้วโดนที่ตัวนะครับผมมันไม่ใช่อ่ะถูกไหมเออคอ เอฟ พี เอส แท้จะรู้นะครับผมว่าเฮ้ยเราเล็งหัวนะเมื่อกี้แต่แต่ปืนมันไปล็อกตัวได้ยังไงนะ มันก็ไม่ใช่ป่ะนะ เอาเอา มีบั๊กอีกแล้วนะครับเจอบั๊ก <laughs> ติดบั๊กหรือเปล่าเนี่ยเอาเอาเอายังไงนี่เรียบร้อยก็ยังมีบางส่วนนะครับที่ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับนี่เป็นไงเอาแอบอยู่ตรงนี้ปั้งปั้งโอ้โหเสียงซองควงเนี่ยอย่างแน่นนะครับผมก็ นะพี่โก้ว่าสมควรที่จะเป็นอย่างนี้แล้วแหละ Free Fire นี่มันใช่เลยนะฮะคนละความรู้สึกกันเลยนะครับ กับ Free Fire ที่แบบพี่โก้เล่นนะครับณตอนนี้เนี่ยณตอนนี้คือแบบว่าใคร ดี พี ไอ เยอะนะครับเอาง่ายๆคือใคร ดี พี ไอ เยอะคนนั้นมีโอกาสยิงติดหัวง่ายที่สุดนะครับซึ่งพี่โก้ว่า <laughs> แล้วคือแบบผู้เล่นใหม่นะครับผู้เล่นใหม่เนี่ยมันจะรู้หรือเปล่านะครับว่าเฮ้ยต้องปรับให้ ดี พี ไอ หนึ่งร้อย ถ้าทุกคน ดี พี ไอ หนึ่งร้อย แล้วจะตั้งปุ่มเขาเรียกว่าอะไร <laughs> ตั้งปุ่มลากมาทำไมนะครับอ่าตั้งปุ่ม sensitive ให้หนึ่งร้อยทำไมครับอ่าถูกไหมมีคำถามไหมทุกคนถ้างั้นแล้ว จี เอ็ม ไม่ปรับให้ทุกคนยิงหัวมาเลยทีเดียวล่ะเออนะครับประมาณนั้นเลยนะครับอ่าอวสานยิงหัวนะครับสำหรับ Free Fire Max นะ ประมาณนี้นะครับเอาแล้วครับต่อไปก็เป็นกิจกรรมแจกรางวัลจากคลิปที่แล้วนะครับคลิปนี้พี่โก้ก็จะสุ่มแจกให้กับคนที่กดไลค์กดแชร์กดปุ่มติดตามนะครับกดปุ่มกระดิ่งให้พี่โก้เท่านั้นนะครับและคอมเมนต์ ยู ไอ ดี และชื่อในเกมไว้ด้วยนะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูว่าใครจะเป็นผู้โชคดีในการรับเพชรครั้งนี้นะครับผมอ่า มาดูฮะ อ่านะครับผม น้องผู้โชคดีคือคนนี้นะครับผม เดี๋ยวพี่โก้จะไปเช็คตาม Facebook เลยนะครับผมว่าน้องเขากดแชร์ตามกติกาจริงหรือเปล่านะครับ กดเข้าไปนี่เลยครับ กดแชร์คลิปล่าสุดเป็นสาธารณะนะครับ กติกาของเรามีอยู่ง่ายๆนะครับ หากใครอยากได้เพชรเพียงแค่กดไลค์คลิปนี้ กดแชร์คลิปนี้เป็นสาธารณะลงใน Facebook กดปุ่มติดตาม กดปุ่มกระดิ่ง เปิดเป็นการแจ้งเตือนทั้งหมด และอย่าลืมคอมเมนต์ ยู ไอ ดี ในเกม และชื่อใน Facebook เอาไว้ด้วยนะครับ เอาละครับ ก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับน้องผู้โชคดีนะครับผมสำหรับใครที่ไม่ได้ก็อย่าลืมทำตามกติกากันนะครับผม ยินดีด้วยครับ เอาละครับ ต่อไปนะครับผมก็เป็น Free Fire ของจริงแล้วนะครับ ต่อไปนี้ Free Fire Max นะครับอ่าใครที่แบบว่าเทพโดยไม่มีสูตรไม่มีอะไรแบบนี้นะครับ ก็แบบว่าวัดกันแบบจริงๆเลยนะครับ ก็รอได้เลยนะครับ ต่อไปต้องติดตามดูแล้วแหละว่าเป็นยุคของใครนะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้พี่โก้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้ว หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่โก้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม
Ooh.